สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ ถึงฤดูหนาวแล้ว ตามปกติแล้ว พอถึงหน้าหนาว ผู้คนก็จะขึ้นไปสัมผัสความหนาวเย็น ทางเมืองเหนือ แล้วลืมไปเลยว่าทาง ภาคอีสานของเราเนี่ย ก็หนาวเหมือนกัน แต่ข้อจำกัด ทางด้านอีสานนั้น มันมีอยู่มากกว่าทางเหนือ อย่างเช่นโรงแรมหรือสถานที่ท่องเที่ยว ที่ยังไม่ค่อยคุ้นหู คุ้นตาของนักท่องเที่ยว ก็เลยทำให้ ทางภาคอีสานเนี่ยถูกลืมไปอย่างน่าเสียดาย ในวันนี้ผมก็ จะขอพาท่านมายังที่ที่สวยงามแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสาน ซึ่งมีความหนาวเย็น เช่นเดียวกับ ทางภาคเหนือ แถมยังมี สภาพ แวดล้อม ที่บริสุทธิ์ มีป่าเขาลำเนาไพร มีอ่างเก็บน้ำที่ กว้างใหญ่ไพศาล ตลอดจน มีสิ่งต่างๆที่ ให้เราได้ชม มากมายเลย ที่แห่งนี้ก็คือที่ เขื่อนจุฬาภรณ์ ซึ่งเป็นเขื่อนที่ สูงที่สุดในบรรดาเขื่อนทั้งหลาย สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สองพันห้าร้อย ฟุตโดยประมาณ ก็นับว่า เป็นสถานที่ซึ่งมี แหล่งน้ำ บนยอดเขา เป็นสิ่งที่แปลกตา แล้วก็งดงาม ในวันนี้ ผมได้มีโอกาส สนทนากับ ท่านรองผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ทางด้านโรงไฟฟ้าพลังน้ำ คือท่านหม่อมหลวงชนะพันธ์กฤดากร ท่านรวนหรือรองผู้ว่าการท่านนี้นะครับ ถ้านับกันตามศักดิ์ก็เป็น หลานชาย วันนี้ก็มีหม่อม สองคน ที่มานั่งคุยกัน ด้วยเรื่อง เกี่ยวกับเขื่อนจุฬาภรณ์ซึ่งมีความเป็นมาที่น่ารู้ เป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียว สำหรับเขื่อนนี้เดิมเรียกเขื่อนน้ำพรมแล้ว
ใช่ครับ เดิมเรียกว่าเขื่อนน้ำพรมนะครับเพราะว่า ลำน้ำที่ที่มาสร้างแหล่งน้ำเนี่ยคือชื่อว่าน้ำพรม
น้ำพรม
ใช่ครับแล้วต่อมาก็ได้รับพระราชทานนาม โดย ได้ได้ได้ชื่อว่าเขื่อนจุฬาภรณ์ ตามชื่อของทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าหญิง
ก็มาเป็นนะฮะ
จุฬาภรณ์ครับ
ครับ
ก็ ผมผมขอกราบเรียน ที่มาที่ไปสักเล็กน้อยนะครับว่าเขื่อนนี้เกิดขึ้นอย่างไร คือในช่วงสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็มีแหล่งผลิตอยู่ค่อนข้างจำกัดนะฮะ สมัยนั้นก็มีโรงไฟฟ้าพลังน้ำอยู่สามแห่ง คือโรงไฟฟ้าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
น้ำพอง
น้ำพองเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ
อ่า
อีกแห่งหนึ่งก็เขื่อนสิรินธร
โอ้อยู่อุบล
ซึ่งอยู่จังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็มีโรงไฟฟ้าเล็กๆอีกแห่งที่จังหวัดสกลคือโรงไฟฟ้าน้ำพุง
อ่า
ซึ่งสามแห่งนี้รวมกันก็ประมาณห้าสิบห้าเมกะวัตต์
เท่านั้นเอง
ซึ่งซึ่งก็ไม่มากนะครับ แล้วก็ในช่วงสามสิบปีที่แล้วเนี่ยก็ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยค่อนข้างจะ แยกตัวจากคือคือระบบส่งไฟฟ้าที่เราเชื่อมกัน เหมือนในปัจจุบันทั้งประเทศในสมัยนั้นยังไม่มีคือไม่ว่าภาคไหนก็ต้องใช้โรงไฟฟ้าของบริเวณภาคนั้น แล้วก็การใช้ไฟของพี่น้องประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ทางการไฟฟ้าเองก็มา พิจารณาว่าเอ๊ะเราจะหาแหล่งผลิตที่ไหนที่จะมาเสริมให้ได้ทัน ก็เผอิญตรงจุดนี้ครับ เป็นจุดที่ภูมิประเทศ ค่อนข้างจะอำนวยนะฮะคือมีความสูงแตกต่างของ พื้นที่เนี่ยประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะครับ
สามร้อยกว่าเมตร
จากด้านลำน้ำพรมเนี่ยลงไปในหุบ
อ่า
ซึ่งเรียกว่าลำน้ำเชิญนะครับ
อ่า
ต่างกันประมาณสามร้อยหกสิบเมตร
สามร้อยหกสิบเมตร
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งน่าจะมาทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นในการที่จะมาใช้ผลิตไฟฟ้าเพราะว่า ความสูงและจะยิ่งแตกต่างมากนี่ก็จะเป็นประโยชน์มากน้ำหนึ่งหนึ่งลูกบาศก์เมตรนะครับ ของที่เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าปล่อยลงไปในอุโมงค์แล้วก็ผ่านอุโมงค์ไปลงท่อเนี่ยนะครับผลิตไฟฟ้าได้หนึ่งหน่วย
ปล่อยลงไปในท่อ
น้ำหนึ่งลูกบาศก์เมตรผลิตไฟฟ้าได้หนึ่งหน่วย
ตอน
ถ้าเทียบกับที่อื่นอย่างเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยต้องยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าลูกบาศก์เมตรต่อหนึ่งหน่วย
ลูกบาศก์เมตร ถึงจะได้หนึ่งหน่วย นั้นก็ก็เป็นประโยชน์มากครับที่นี่ก็เลย
เพราะว่าเฮดสูงนะฮะ
ใช่ครับครับครับเฮดก็สูงมาก
เฮดสูง
เพราะนั้นก็ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งซึ่ง ได้มาดำเนินการแล้วก็แล้วเสร็จ ในช่วงสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้ประโยชน์สำหรับ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
สองพันห้าร้อยสิบสอง เริ่มแล้วก็เสร็จในปี สองพันห้าร้อยสิบหก
สิบหก
ครับ
แล้วได้ได้ทราบมาว่าที่เนี่ยไม่ต้องเวนคืน
ก็ที่นี่ก็ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะ เอ่อเป็นบริเวณไม่มีไม่มีราษฎรอาศัยอยู่เลยนะครับ เราก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้สามารถที่จะดำเนินการได้ในช่วงนั้นก็ เรียกว่าผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในเรื่องของประชาชนอะไรก็ก็ไม่มีนะฮะ
ไม่มี
ก็ก็ทำงานได้สะดวกขึ้น แต่สมัยนี้ก็การสร้างเขื่อนอะไรก็ค่อนข้างจะจะต้องใช้เวลามีเพราะว่ามันมีผลกระทบในเรื่องของประชาชนอะไรมากขึ้น
ต้องอพยพ
ใช่ครับครับ
ต้องจ่ายค่าชดเชย
ครับ
ที่ดิน
ครับ
หลายต่อหลายอย่าง
ครับ ก็สำหรับโรงไฟฟ้านี้หลังจากที่ได้ เอ่อเข้ามาก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย เอ่อมีอันนึงที่ผมอยากจะกราบเรียน ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับก็ เอ่อเป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีสายพระเนตรอันยาวไกลเนี่ยนะครับท่าน ได้มีพระราชดำริว่าสมควรที่จะ หาน้ำมาเพิ่มให้กับบริเวณแถบนี้นะฮะ ท้ายเขื่อนจุฬาภรณ์ลงไปเนี่ยประมาณสามสิบกิโลเมตร ก็มีพระราชดำริให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยไปสร้างเขื่อนเพิ่มเติมคือเขื่อนเขื่อนห้วยกลุ่ม
เขื่อนเล็กๆเล็กๆไหมฮะ
ครับก็จุน้ำก็ไม่เล็กนักนะครับจุน้ำได้ประมาณสามสิบล้านลูกบาศก์เมตร
สามสิบล้าน
ครับ
แล้วเราผลิต
เขื่อนเขื่อนนี้ก็สิทธิ์ผิดกระแสไฟฟ้าได้เล็กน้อยแต่ว่าจุดประสงค์หลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมีแต่
กระแสไฟฟ้าเท่าไหร่
พระราชแนวพระราชดำรินะครับว่าสมควรที่จะมีแหล่งน้ำเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อให้พี่น้องประชาชนในบริเวณท้ายลำน้ำพรมลงไปได้มีโอกาสได้ใช้น้ำเพราะว่าเขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยเราไปผันน้ำจากลุ่มน้ำพรมไปลงลุ่มน้ำเชิญอันนี้ก็มีผลกระทบในเรื่อง น้ำที่เคยไหลอยู่ในลำน้ำเดิมเนี่ย สมควรที่จะต้องมีการเพิ่มน้ำให้ด้วยนะครับก็ก็มีเขื่อนห้วยกลุ่มนี่ได้สร้างขึ้นมาเพิ่มเติม
พอเป็นเพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ เอ่ออีกประการหนึ่งเนี่ยเอ่อตอนบริเวณ ใกล้ๆกับเขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยนะครับ ก็มีลำห้วยเล็กๆอยู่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 ลำหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพรหมธารา ซึ่งอันนี้ก็ ก็เป็นแนวพระราชดำริอีกเช่นเดียวกัน ว่าน่าสมควรจะเอาน้ำจากจากลำน้ำเล็กๆเนี่ยมาเติมก็ยังได้น้ำเพิ่มเข้ามาอีกสองล้าน
ผม
ลูกบาศก์เมตร
ผมรู้สึกว่าที่จะเป็นแหล่งน้ำเล็กหรือใหญ่ประการใดถ้าทอดพระเนตรเห็นแล้ว ก็ทรงมีพระราชดำริว่าควรจะทำอย่างนั้นควรจะทำอย่างนี้สำหรับที่ว่าพรหมธาราเนี่ยต้องมีอุโมงค์ใช่ไหม
มีอุโมงค์
อ่า
ก็ไม่ยาวนักนะครับแต่ว่าก็เป็นการเอาน้ำที่มีอยู่ในบริเวณแถบนี้มาเพิ่มเข้า
เข้าไปในอ่างใหญ่
เข้ามาในอ่างเนี่ยนะครับอ่างของเขื่อนจุฬาภรณ์
อีกสองล้านลูกบาศก์
อีกสองล้านก็ก็หมายความว่าก็ได้ประโยชน์มากขึ้น
เออ อืม
แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยสำหรับเขื่อนจุฬาภรณ์เนี่ยเราก็ต้องมีการแบ่งน้ำนะฮะให้กับลำน้ำพรมส่วนหนึ่ง แล้วก็ให้ลำน้ำเชิญส่วนหนึ่ง สำหรับเรื่องการผลิตไฟฟ้าเวลานี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เป็นผลพลอยได้มากกว่าเราก็คำนึงถึงการใช้น้ำของประชาชนทั้งสองลุ่มน้ำเนี่ยให้มีความทั่วถึงมากขึ้นนะครับ มาถึงจุดนี้ผมอยากจะเรียนเพิ่มไปเลยนะฮะว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเองนั้นก็มี แนวคิดที่จะใช้ประโยชน์ของภูมิประเทศตรงนี้ให้เป็นประโยชน์มากขึ้นนะฮะ เราก็มีโครงการอันหนึ่งซึ่งมีชื่ออาจจะเดี๋ยวต้องขออธิบายนิดหนึ่งในเรื่องของเอ่อเรียกว่าโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับนะครับ
อ๋อ
เอ่อทำไมถึงจะต้องสูบกลับอันนี้ มีเหตุผลอย่างนี้ครับว่า ในการผลิตกระแสไฟฟ้าของประเทศเนี่ยนะครับ เราก็มีโรงไฟฟ้าประเภทต่างๆหลายอย่างมีทั้งใช้ใช้ลิกไนท์ ใช้แก๊สธรรมชาติใช้น้ำมันนะฮะ แล้วก็พลังน้ำนี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ทีนี้ในระบบเนี่ยนะครับการใช้ไฟทั้งประเทศเนี่ย มันจะขึ้นขึ้นลงลงตามเวลานะครับอยากขอ
อ่า
ขอให้ดูแผนที่ตรงนี้นิดหนึ่ง รูปนี้จะแสดงให้เห็นว่าการใช้ไฟเนี่ยมันจะ เนี่ย ในวันหนึ่งเนี่ยนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยการใช้ไฟมันจะมันจะขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็จะมีส่วนที่จะ
ส่วนที่เป็นพีค
ที่จะสูงเขาเรียกพีคเนี่ยนะครับภาษาอังกฤษเรียกพีค
ตอนหัวค่ำ
ในช่วงประมาณ บ่ายครับประมาณบ่ายสองโมงฮะ
บ่ายแล้วฮะ โอ้
เดี๋ยวนี้มีอุตสาหกรรมอะไรมากขึ้นก็ฮะบ่ายสองโมงแล้วช่วงที่ช่วงที่ใช้ไฟน้อยคือช่วงหลังสองยามไปแล้ว
มากขึ้น พีคเลย
นะครับ
เออ
สองยามก็ผู้คนก็นอนพักนะฮะ
อืม
ก็ก็หลังหลังสองยามไปถึงประมาณสักแปดโมงเช้าเนี่ยจะจะเป็นช่วงที่ใช้ไฟน้อยลง
อืม
เพราะนั้นเราก็มีแนวคิดว่าน่าจะใช้ไฟส่วนที่ส่วนที่ใช้มีส่วนเหลือเนี่ยนะครับเอาไปสูบ สูบน้ำนะฮะก็เป็นโรงไฟฟ้าประเภทที่สามารถจะเป็นเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับสูบขึ้นไป
สูบขึ้นมา
แล้วก็เราก็มาใช้ในตอนเส้นช่วงสีแดงเนี่ยนะครับสีแดงนี่คือคือการเดินเครื่องโดยใช้โรงไฟฟ้าพลังน้ำมาเป็นส่วน ส่วนเพิ่มนะครับตรงนี้ สำหรับที่นี่เราก็เห็นว่า ภูมิประเทศอำนวยเนี่ยก็ เราก็คิดว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็ สามารถจะติดตั้งเครื่องในอนาคตเนี่ยนะครับ ได้ถึงแปดร้อยเมกะวัตต์เนื่องจากว่ามีความแตกต่างของระดับน้ำสูงมาก
แปด เขื่อนจุฬาภรณ์ตอนนี้ได้อยู่สี่สิบเมกะวัตต์
สี่สิบ สี่สิบครับ
อีกแปดร้อยเมกะวัตต์
อีกแปดร้อยอีกแปดร้อยก็ก็มากหน่อยเพราะว่า
โอ้
ในปัจจุบันเนี่ยระบบของการใช้ไฟทั้งประเทศเนี่ยมันขึ้นไปเป็นถึงหมื่นกว่าเมกะวัตต์แล้ว
หมื่นกว่าเมกะวัตต์
ครับเพราะนั้นแปดร้อยนี่ก็ก็เป็นไม่มากนักนะฮะแต่ว่าก็มีความจำเป็น อีกประการหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็การสร้างโรงไฟฟ้าประเภทแบบสูบกลับเนี่ยนะครับ ก็มีส่วนดีอยู่หลายประการก็คือว่า เรา ไม่ต้องใช้พื้นที่มากนะฮะ ก็เราใช้อ่างเก็บน้ำที่มีอยู่เนี่ยเป็นอ่างตอนบนนะครับของเขื่อนจุฬาภรณ์
อ่า
แล้วเราไปสร้างอ่างเล็กๆนะครับใช้เนื้อที่ประมาณ สี่ห้าร้อย ไร่เนี่ยทำเป็นอ่างข้างล่างแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็ปล่อยลงไปตอนกลางคืนนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อ เรียนว่า เป็นการเดี๋ยวนี้เขาเรียกภาษาสมัยใหม่เขาเรียกว่ารีไซเคิลนะครับก็คือเอาน้ำเนี่ยมาใช้ใช้แล้วใช้อีกคือใช้ได้
ใช้อยู่แค่นั้นแหละ
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นการ ให้เห็นคุณค่าของน้ำมากขึ้น แล้วก็น้ำก็ยังก็ยังมี อยู่อยู่ในอยู่ในจุดที่ หมุนเวียนกันนะครับ
คือไม่เดือดร้อนล่ะ
ไม่ไม่เดือดร้อน แล้วก็อีกประการหนึ่งเนี่ยลำน้ำพรมเดิมเนี่ยนะครับซึ่งมีเขื่อนจุฬาภรณ์อยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะระบายลงไปให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อนลำเขื่อนจุฬาภรณ์ลงลำน้ำพรมเนี่ยได้มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งจะพิจารณากันต่อไปนะครับ
ได้ยินมาว่าที่ลำตะคองก็เป็นเขื่อนแบบสูบกลับเหมือนกัน
ใช่ครับที่ลำตะคองเวลานี้กำลังก่อสร้างอยู่ ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าประเภทนี้ก็จะมีมากขึ้นเพราะว่าเพราะว่าในระบบเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ โรงไฟฟ้าหลายๆอย่างเข้ามา แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังน้ำนี่มีส่วนดีอยู่อันหนึ่งคือ สามารถที่จะเดินเครื่องได้ทันทีจะ
คือกดปุ่มปั๊บ
ปุบปั๊บก็ก็สามารถที่จะผลิตไฟเข้าระบบได้เลย
ไม่เหมือนอย่างพลังความร้อน
ใช่ครับพลังความร้อนนี่ต้องใช้เวลา ต้มน้ำนะฮะให้ให้เดือดเป็นไอและการที่จะหยุดจะจะเดินเนี่ยต้องใช้เวลาเป็นวัน ถึงจะถึงจะพร้อม
จะหยุดก็เป็นวัน
ใช่ครับจะเดินใช้เวลาเป็นวัน
จะเดินก็ใช้เป็นวันไม่เหมือนอย่างนี้พอกดปุ่มปั๊บ
เป็นวันเหมือนกัน ก็สามารถจะนั่นได้เลย
น้ำลงมาผ่าน generator ออกไปได้เลย
ใช่ครับนะครับอันนี้ก็เป็นก็เป็นประโยชน์ของประเภทพลังน้ำนะฮะ
สำหรับที่นี่ผมได้ทราบมาว่ามีความเป็นที่สุดหลายอย่าง เช่น สันเขื่อน สูงที่สุด
สูงที่สุด
ที่บริเวณนี้แปดร้อยสิบเมตรก็ตกราวๆ สองพันห้าร้อย ฟุต
ครับ
สูงที่สุดนะฮะสันเขื่อน ยาวนะฮะ และพื้นที่ที่เก็บกักน้ำเนี่ย
ก็พื้นที่ไม่ไม่มากนักนะฮะ
เท่า สักเท่าไหร่ที่มี
พื้นที่ที่ใช้บริเวณนี้ประมาณ
ฮะ
แปดพัน ไร่
แล้วเก็บกักเก็บน้ำได้สักเท่าไหร่
เก็บกักน้ำได้ประมาณร้อยร้อยแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตร
ร้อยแปดสิบล้านลูกบาศก์
ครับ ครับ ก็ก็ไม่มากนักเพราะว่าพื้นที่เนี่ยมันอยู่ในที่สูงนะครับ
แต่ ฮะอ่า
แต่อันหนึ่งที่เป็นที่สุดอีกอันเนี่ยกราบเรียนคุณชายนะครับว่าที่นี่เป็น
ฮะ
เป็นเขื่อนพลังน้ำแห่งแรกซึ่งอุโมงค์ยาวที่สุด ครับในสมัยนั้นนะฮะ
ยาวที่สุด
อุโมงค์ อุโมงค์ที่เจาะเนี่ย
แล้วคดเคี้ยวด้วย
คดเคี้ยวด้วยแล้วก็ยาวสมัยนั้นเราเจาะอุโมงค์เนี่ย สามพันห้าร้อย เมตรนะฮะหรือประมาณสามกิโลครึ่ง
คือยาวกว่าถ้ำขุนตาล
ก็ฮะในช่วงนั้นก็มีถ้ำขุนตาลซึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นอุโมงค์ซึ่งซึ่งมีอยู่
อ่า
ในในประเทศเนี่ยแล้วก็เราก็มีอุโมงค์อันเนี้ยซึ่งเราต้องเจาะสองข้างเข้าหากันนะครับ ก็ก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดหน่อยเวลาเวลาใกล้ๆจะเจอกันเราก็ภาวนาว่าขอให้มันพบกันตรงกลาง <laughs> ก็ก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ก็ก็อันนี้ก็เป็นก็เป็นประวัติศาสตร์ซึ่งซึ่งอยากจะขอกราบเรียนให้ให้ทราบครับ
ครับ ครับ ท่านผู้ชมครับคือท่านก็ได้ฟัง เรื่องราวความเป็นมาของเขื่อนจุฬาภรณ์แห่งนี้มาแล้ว สำหรับเรื่องของความเป็นที่สุดยังมีอะไรอีก อย่างเช่น เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ท่านเข้ามาในบริเวณเขื่อนเนี่ยสองข้างทางเนี่ยจะเป็นป่าซึ่งมองไม่เห็น ว่าทางเบื้องหลังนะจะมีอะไรเพราะว่ามันทึบไปหมด เป็นบริเวณเดียวที่มีป่าอุดมสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมี พันธุ์พืช ที่มีอายุเก่าแก่ ถึงสามร้อยยี่สิบห้าล้านปีฟังดูเหมือนหนังแขกนะครับ แต่ผมไปดูมาแล้วครับ เป็นพืชตระกูลหญ้าซึ่งไม่เคยกลายพันธุ์เลยแล้วก็มีปล้อง ซึ่งถอดออกมาได้ เอ่อคือเขาว่า สามร้อยยี่สิบห้าล้านปีก็นับไปนับมาก็นับไปเถอะ ก็หอยนะ่ะยังเจ็ดสิบห้าล้านปีนะฮะ นี่ก็ควรจะเชื่อได้เพราะว่าตามทาง ค้นคว้าของนักวิชาการเขาก็บอกว่าอันนี้มีพืชซึ่ง เก่าแก่ที่สุด นอกจากนั้น ที่บนนี้นะครับ จะเป็น ที่ซึ่งทำสนามกอล์ฟ ที่สูงที่สุดอีกเหมือนกัน เพราะเวลาท่านกำลังจะพัดเนี่ยนะฮะ บางวันที่มีหมอกมากถ้าท่านออกรอบตอนเช้าท่านต้องรอให้เมฆผ่านก่อนนะ ไม่งั้นท่านไม่เห็นหลุมนะ นี่ก็เป็นส่วนที่สนามกอล์ฟสูงที่สุดอีกอย่างหนึ่ง ใกล้ๆกันนี่ก็มีศูนย์ที่เรียกว่าเพาะเลี้ยงสัตว์ ของกรมป่าไม้ มี หลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ที่จะให้ท่านได้ชมโดยเฉพาะ ไก่ฟ้าไก่ฟ้าสีทอง ของที่นี่ เป็นไก่ฟ้าที่สวยงามเหลือเกิน แล้วที่ เจ้าฟ้ากุ้งท่านได้พรรณนาไว้ ในกาบ หอโคลงเฮเรือ ที่ชมสัตว์ต่างๆนานาเนี่ย จะมีครบอยู่ในบริเวณใกล้เขื่อนจุฬาภรณ์ นี่เป็นความที่เป็นที่สุดหลายต่อหลายอย่าง จะมีผู้ซึ่งมาใช้บริการบนนี้เหมือนกันนะครับเพราะเรามีที่พัก แล้วก็ยังมีอาหารที่อร่อยอร่อย ที่ที่ที่บนนี้นะครับ สรุปแล้วหนาวนี้ ท่านจะไม่ ขึ้นมาเยือน เขื่อนจุฬาภรณ์สักครั้งหนึ่งหรือไม่ ควรจะขึ้นมาสักหน แทนที่จะไปเหนือ ตอนนี้ทุกคนบ่ายหน้าขึ้นเหนือลองมาที่นี่สักครั้งหนึ่งท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมครับในวันนี้ผมขอขอบพระคุณ ท่านรวนไว้ณที่นี้เป็นอย่างมากและก็ เราก็จะต้องลาท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ